สอนวิธีเอาฉากหลังออกแบบง่ายๆ ไปดูกัน โอเค ก็ก่อนแรกเนี่ยให้ท่านผู้ชมขยาย ขยายปุ๊บ แล้วก็เต็มประมาณนี้ แล้วมันก็จะมีฉากเขียวเหลืออยู่ใช่ไหม แล้วให้ท่านผู้ชมเนี่ย กดเลือกคำว่า chroma key ตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วก็ กดคำว่าเปิด แล้วก็เปิดปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ แบบว่าแดงก็แดงบืดไปเลย เดี๋ยวฉากหลังมันไอ้นั่นไป เปลี่ยนสีก่อนนะ เออ แล้วก็เอาไปสีประมาณนี้ เดี๋ยวไม่เอา สีฟ้า โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ หรือว่าจะใส่แว่นให้ก็ได้นะ โอเค แล้วก็เลือกเอาแว่นก็ได้นะ เป็นแว่นแบบนี้ เดี๋ยวหาแว่นไม่เจอนะ นี่ โอเค เออแล้วก็ประมาณนี้ แล้วก็กด chroma key เหมือนเดิม เปิดปุ๊บ แค่นี้ได้เลยนะ ง่ายมากๆเลย โอเค ง่ายมาก ดูนะ นี่ก็ได้แล้วนะ โอเค ไป สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า อยากให้ผมสอนอะไรอีกคอมเมนต์มาได้นะ ไปแล้ว